น้องชื่อน้องภูมินะคะเป็นเพศเมียตอนที่เราเจอน้องเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ค่อยแข็งแรงหรอกอเขาก็แห้งๆไม่ได้กินนมแม่โดนเอามาปล่อยแล้วก็อ,อยู่ไปกับเราสักเดือนหนึ่งก็เริ่มเขาหน้าพีเอมเราก็แพ้น้องภูมิก็น่าจะแพ้อาการของเขาเนี้ยก็คือเริ่มอักเสบ ไม่กินข้าวไม่กินน้ําแล้วก็ทางเดินหายใจมีกลิ่นก็พาไปหาหมอหมอก็ฉีดยาฆ่าเชือ้อให้วิตามินมันมันก็เหลื้อรังมาหลายเดือนนะคะจนสุดท้ายเนี่ยเขาแห้งมากๆแบบขาดน้ำอะ่ะค,คือไม่กินน้ำไม่กินข้าวทายเลว้วแขนขาไม่มีแรงต้องนอนอย่างเดียวคือไม่กินเป็นอาทิตย์เลยเหรอคเป็นเดือนแล้วโหคือเวลา คนเราหรือสัตว์เลี้ยงถ้าไม่กินหลายอะไรที่หรือเป็นเดือนก็อาจจะไปได้แฟนก็ต้องเป็นคนให้น้ำเกลือเองให้เ<ม>ช้าทีหนึ่งเย็นทีหนึ่งเพื่อมันไม่ให้มันดีไฮเดดเอ,อพราะว่าถ้าแห้งก็คือช็อกตอนนั้นคือยังไงอะไรยังไงก็ได้คือขอให้ลูกรอดไม่มันไม่มีอะไรจะเสียแล้วครับอูมิกับเอ็กโซค,คือคุณอีเป็นคนทานตัวผิดพันเจลมานานแล้วใช่แล้วเรารู้ว่าน่าจะเป็นเพราะพีเเพราะเราก็เจ็บมาก ก็คือเป็นเรื่องของจมูกเลือดไหลชหมดนี้ใช่ใชแล้วก็เราให้อูมิเนี่ยหลอดหนึ่งเนี่ยเราให้แค่40%เพราะมันจะเป,เปรี้ยวๆแล้วก็อีก60%เนี่ยเราให้เป็นเอ็กโซคือเป็นการผสมตัวอูมิเอ็กโซเพื่อให้น้องเขาทานง่ายขึ้นใช่ใช่ใช่แล้วทานนานขนาดกี่วันแล้วน้องเขาเริ่มมีอาการที่ดีขึ้นนะครับใช่ดีขึ้นก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งอะคะ่ะก็คือที่จริงอะ คือเขาจะนอนโรมเพะเลยแล้วก็พอกินอูมิไปเนี่ยก็เหมือนร่างกายได้รับสารอาหารนันเปว่าตัวน้องภูมิเองก็ทานตัวนี้เป็นหลักหลักเลยหลักเลยเล้วนานไหมครับก่อไอท้ที่ไอล้ลำไส้เน่าไอ้ปากเป็นเน่านะกี่อาทิตย์หายครับเป็นเดือนเป็นเดือนเพราะว่าอากาศด้วยมันเหมือนในทีวีที่ลูกเลือดน้ำเดาไหลออกมาไม่หยุดแล้วพ่อแม่ตกใจแบบนั้นเลยถ้าไม่มีอูมิกับเอ็กโซ ไม่มีคนนี้แล้วนะจ๊ะ<อ>เนี่ยน่าจะผ่านมาหนึ่งปีแล้วเนี่ยปีแล้วคือตอนนั้นพ่อเขา <diyor> <periodic. S 1> แบบว่าอะไรยังไงก็ได้ขอให้ลูกหายก็ฝากทุกคนด้วยจ้ะไม่ว่าทั้งทั้งลูกลูกเล็กทั้งลูกคนลูกแมวลูกสุนัขลองซื้ออูมิกินนะคะ